อืม เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ใบ clover ทุกคน อืม ดูทรงแล้วเออคลิปนี้เราอาจจะได้เปิดประมาณสักหนึ่งร้อยกล่องนะเนี่ยอืมอ่ะเรากลับมาแบบ Toilet Tower Defense ต่อทุกคนวันนี้พี่มาเปิดกล่องใน Saint Patrick Day Event หน่อยละกัน แป๊บหนึ่งนะขออนุญาตซื้อก่อนอ่ะซื้อมา หนึ่งพัน อืมซื้อมาซื้อมาซื้อมา น่าจะได้เปิดประมาณสักเก้าสิบเอ่อเก้าสิบเจ็ดกล่องไหมถ้าให้พี่เออคำนวณแล้วนะ แล้วก็อีกสามกล่อง แล้วก็เอ่ออีกสองกล่อง โอเคเรียบร้อยทั้งหมดประมาณเก้าสิบเจ็ดกล่อง ไปทุกคนไปหนึ่งขออนุญาต booster ก่อนอ่า boost มาสองขวด ประเดิมก่อนแปดกล่อง ถ้าคลิปนี้เราได้เออ Godly มาพี่ว่าพี่จะได้เลยแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงฮึบ ฮึบ Godly เปล่า Titan Rainbow อ๋อ Mythic ทุกคนโอเค เดี๋ยวนะ Mythic คือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์มา ห้าเปอร์เซ็นต์ Godly คือ สองเปอร์เซ็นต์เออมีคอมเมนต์น้องคนหนึ่งก็บอกว่าเออถึงจะ สองเปอร์เซ็นต์ก็จริงนะ แต่ว่าตัวละครไอ้เจ้าเออ Epic กับ Legend เนี่ยคือมัน หกสิบ ใช่ไหมมันก็ดึงโชคอะทุกคน อ่ะ เปิดต่อ สองเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย มันต้องมีโอกาสออกเยอะกว่านี้ดิ ปัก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  epic legend ล้วนครับพี่น้อง อ่ะเปิดมาอีกถ้าคลิปนี้ไม่ได้นี่ เราจะเล่นเออได้เล่น mythic กันเนี่ยอ่ะพี่ว่าเขย่านานขนาดนี้น่าจะเป็น mythic แหละอุ้ยโอ้ เจ้า Titan Luck Bringer Drillman ทุกคน เป็นระดับ Godly ตีบีซิ่งแล้วก็ Assassin เหรอ มี damage คือหมื่นหนึ่งจะไปถึงเอ่อหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันทุกคน แล้วก็มีระยะวง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ cooldown หนึ่งวิ แล้วก็ ดี พี เอส ประมาณ หนึ่งหมื่นจะไปถึง หนึ่งแสนทุกคน อืมตัวละครมี เก้าพัน ตัวก็ถือว่าเออสุ่มยากอยู่มั้งสำหรับตัวพี่อะนะ อ่ะแป๊บหนึ่งเอาเข้ามาเลยครับพี่น้อง ตัวละครมัน passive อะไรอะแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งพี่ขอเออจัดเซตทีมก่อนเอาจิกิเลเซอร์ไปหนึ่งตัวแล้วก็เออ Clockwoman หนึ่งเจ้าโดรนหนึ่งตัว แล้วก็ตัววัมตังพี่ขอเป็นเจ้าอินฟลูเอนเซอร์เหมือนเดิมแล้วกัน ตัวมันให้เงินเร็วทุกคน อ่ะเอามาเลยอืมแป๊บหนึ่งนะ ตัวละครมัน passive อะไรอะขอดูก่อนสิ อืม passive แรกเป็นของพิซซิ่งทุกคน ส่วน passive ที่สองคือเป็นของเอ่อ Assassin ก็ไม่มีอะไรมากมั้งอืมอ่ะลองเอาไปเล่นดู ในส่วนของ Assassin คือเหมือนจะเป็น ability ทุกคน อาจจะเป็น skill กดหรือมั้ง อันนี้พี่ยังไม่แน่ใจนะ แป๊บนึงนะ เราเล่นในโหมดไหนดี อ่า เขียวๆอย่างนี้ เล่นในโหมดเอ่อ Toilet Palm Paradise เอาเป็น Toilet City แล้วกัน แปะ เอา bug แยะสงสัยต้องใช้สูตรเดิม เดินเข้าไป แล้วก็เดินตรงนี้ กด อ่า ได้ เป็นไงสำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆ เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะ มีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Principal เก้า นะ และยังมีบริการจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย และตอนนี้นะทาง map Toilet Defense กับ Principal เก้า นะ มีระบบส่งแบบตู้จดหมายที่รวดเร็วทันใจถึงไอดีคุณภายใน หนึ่งถึงห้า นาทีเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เล่นในโหมด Nightmare แล้วก็ auto skip wave ยาวๆเลย วางเจ้ากิเลเซอร์มาก่อนหนึ่งตัว อือเอาวางตัวตังมาก่อนหนึ่งตัว พี่เอาเจ้าอินฟลูเอนเซอร์มาเดี๋ยวก็มีน้องเออเขาถามเองว่าทำไมพี่ถึงเอาตัวนี้มา <laughs> คือถึงตัวละครมันใช้เงินน้อยนะแต่ว่าคือมันใช้เงินอัปเกรดค่อนข้างน้อยทุกคน ส่วนตัวพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์พี่มากกว่านะ อ่ะ วางเพิ่มมา อือโอเคครบห้าตัว ถึงใช้เงินน้อยแต่ว่าเราวางได้ตั้งห้าตัว ดีด้วย เอาวางเจ้าเลเซอร์เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว แล้วก็อัปเกรดมาสองร้อยสิบแล้วก็อีกสองร้อยสิบอืมเริ่มวางเลยแล้วกัน ไอ้เจ้าเจ้าท่านเอ่ออะไรนะลักเบรงเกอร์ตีเป็นสว่านเนี่ยตัวละครดีไซน์มันดูหยาบไปไหมถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยทุกคนเอ่อเหมือนชุดเกราะมันจะคล้ายๆกับไอ้ปะการังอะถ้าพี่ดูไม่ผิดนะอ่ะแป๊บนึงอัปเกรดต้มตังมาหน่อย อันนี้สามร้อยแล้วก็อันนี้อีกสามร้อย สามร้อย สามร้อยแล้วก็อีกสามร้อยหมดยังอ่ะโอเคอัปเกรดก็ได้คือชื่อกันหนึ่งพันเพิ่ม damage มาเจ็ดพันเพิ่มระยะวงมาห้าอัปเกรดมาแล้วครับพี่น้องอืมมีเปลี่ยนอะไรไหมอ่าเพิ่มแสงมาทุกคนอืมตีเป็น piercing ใช่ไหมพี่เก๋เขาอะอัปเกรดต้มตังมาอืมพันสองแล้วก็อีกพันสองอีกสองร้อยอีกยี่สิบอ่ะฮะอัพมาพันสอง skip wave อัปเกรดมาพันสองแล้วก็อีกพันสองอืมโอเคพอละอัปเกรดเข้าไปคือชื่อกันห้าพันประเดชมาหนึ่งหมื่นสามลองเงินแป๊บหนึ่งตัวละครตีหนึ่งวิใช่ไหมอ่ะอัปเกรดมาเลยห้าพันอืมมีเปลี่ยนอะไรไหมอ่าเหมือนเออเหมือนจะเหมือนเดิมนะแป๊บหนึ่งเหมือนเดิมทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอ่ะเอ้ยนี่ตัวละครอีเวนต์เลยเนี่ยไม่มีเปลี่ยนบ้างเออค่าต่อไปคือชื่อเงินเก้าพันประเดชมาหนึ่งหมื่นห้าพันเพิ่มระยะมาห้าอ่ะลองเงินอีกสี่พันแป๊บหนึ่งทุกคน ตัวละครไม่มี ability กดฮะแสดงว่าน่าจะเป็นเอ่อ skill assassin แบบปกติแหละอืมแต่ว่า skill ทำอะไรได้วะ ขาดเงินแค่สามร้อยอ่ะ อัพเกรดไปเลยเก้าพันอืมค่าต่อไปคือชื่อหนึ่งหมื่นสองพันเมตรมาหนึ่งหมื่นห้ารอเงินแป๊บหนึ่งเอ้ตัวละครตีช้าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่วางเจ้าคอกวูเมนหน่อยแล้วกันอ่ะวางมาลบไปสิบเหลือศูนย์จุดเก้า พี่เอาตัวละครมาวางนี้ไม่น่าจะคุ้มอ่ะน่าจะวางตรงนี้เนาะเนี่ยที่มันเป็นเส้นตรงอ่ะลืมไปเลยว่าตัวละครมันตี piercing เนาะอ่ะอัพเกรดมาหมื่นสองมีเปลี่ยนอะไรไหมครับเหมือนเดิมเลยอ่ะเฮ้ยไม่เปลี่ยนจริงเออเพิ่มเออชุดกงชุดเกราะมาก็ดีนะทำไมตัวละครมาดูแบบเอออ้วนๆวะค่าต่อไปคือชื่อหนึ่งหมื่นห้าพันเมตรมาสามหมื่นเพิ่มระยะมาห้าอ่ะลองเงินแป๊บนึงทุกคนน่าจะตันแล้วมั้ยหนึ่งหมื่นเจ็ดเอายังอีกประมาณสองสามขั้น อัปเกรดมาครับหนึ่งหมื่นห้าอือฮึค่าต่อไปคือชื่อหนึ่งหมื่นเก้าพันเมตรมาสี่หมื่นรอเงินแป๊บหนึ่งน่าจะยังไม่ตันทุกคนเหลือประมาณสองขั้น อ้าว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 หลุดไหมเนี่ยเฮ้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 ยโอเคตีเป็น piercing มันเน้นตีทางตรงกันดิประเด็นพี่เผลอวางไว้ตรงเนี้ยอ่าระยะเออถ้าสมมติตีตรงนี้น่าจะคุ้มอยู่มั้ง อืมอ่ะขาดเงินในหมื่นหนึ่งไปทุกคน เอ พี ยาว อัปเกรดมา หนึ่งหมื่นเก้า อืมขั้นต่อไปก็ชื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน เพิ่มเบ็ดมา สี่หมื่นห้าพัน เพิ่มระยะประมาณอ่ะน่าจะตันแล้วทุกคนรอเงินแบบยาวๆได้เลย ขาดเงินแค่ หนึ่งพัน ครับ อือฮึโอเคครับเก็บมาเลย หมื่นสองพัน โอเคทุกคนตัดแล้วไม่มีเปลี่ยนอะไรเลยสีเหมือนเดิมเป๊ะอ่าแป๊บนึงนะลองวางเพิ่มมาดูเหมือนกันไหม เหมือนกันเลยโอ้โหนี่พี่แกไม่คิดจะเปลี่ยนจริงเหรออ่าเอาคิดว่าประมาณนี้งั้นที่พี่ขออนุญาต เอ เอฟ เค ถึง wave ที่ห้าสิบด้วยกันมันจะได้ไม่ต้องเสียเรามากทุกคนไป อ่ะ wave สี่แปดแล้วอืมเห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกเออนึกถึงไอ ตัวละครตัวหนึ่งที่มันอยู่ในเรื่องเบนเทนอย่างเลยไอที่มันเป็นตัวสว่านนะคนมันชื่ออะไรนะ <laughs> อ่ะตัวละครมันมี skill assassin มันทำอะไรได้วะอันนี้พี่ลืมอ่ะหรือว่ามันสามารถเข้าไปข้างหลังแล้วก็จ้วงทีเดียวแล้วก็ตายอ่ะอืมพี่ลืมแฮะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า skill ทำอะไรได้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมี stun เหรอหรือไงอ๋อของไอไอไอคอกไอนี่คอกเมนอ่ะ wave ห้าสิบลืมมาทุกคนไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่า skill มันทำอะไรได้อ่ะลืมอ่ะไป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 บอสยังไงก็น่าจะ easy อยู่แล้วแหละตัวละครตีตั้งเท่าไหร่แสนเจ็ดโอ้โหแค่ตัวพวกนี้ตีหกหมื่นนี่ก็เกินพอแล้วทุกคนแถมมีเจ้าคอกเมนเนี่ยแล้ว cooldown ไป ศูนย์จุดเจ็ดแปด วิ easy เรียบร้อยอือได้ใบ cover มาสามร้อยอ่ะประมาณนี้ทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าแปะอ่ะทุกคนประมาณนี้งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไปเลยฮะ